สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยชมพู ทุมมาลีนะคะ รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์สองศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ มาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชาจิตวิทยาค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอในเรื่องของกิจกรรม สอง การวางแผนการใช้เงินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โดยโจทย์นะคะกำหนดให้มีวางแผนการใช้เงินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะ โดยกำหนดให้มียอดเงินอยู่ที่มีเงินเดือน สามหมื่น บาทค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็นแบบรายจ่ายระยะยาว รายจ่ายระยะสั้น แล้วก็รายจ่ายรายวันค่ะ ค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็นได้ดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่รายจ่ายระยะยาวนะคะ เป็นแบบว่ารายปีค่ะ เริ่มกันที่ค่าแรกนะคะ จะเป็นค่าเบี้ยประกันสุขภาพค่ะ จะอยู่ที่ จะจ่ายที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นค่าบำรุงรักษารถยนต์ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นเงินสำรองกรณีฉุกเฉินนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ซึ่งรวมกันแล้วก็จะเป็นอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ซึ่งเราจะมาหาค่าใช้จ่ายรายปีเฉลี่ยต่อเดือนค่ะ ซึ่งจะเอาค่าใช้จ่ายระยะยาวตรงนี้จะมาเป็นเฉลี่ยต่อเดือนนะคะ โดยที่จะหาจากเงินรวมค่าใช้จ่ายรายปีหารด้วย สิบสอง ค่ะ ก็คือ สิบสอง เดือน แล้วเงินรวมค่าใช้จ่ายรายปีก็คือ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ซึ่ง สามหมื่นเจ็ดพัน บาทหาร สิบสอง จะเท่ากับ สามพันแปดร้อย ขออภัยค่ะ สามพันแปดสิบสาม บาทจุดสามสาม สตางค์จุดสามสิบสาม บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายรายปีเฉลี่ยต่อเดือนที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือนนะคะ ก็คือยอด สามพันแปดสิบสาม บาทจุดสามสิบสาม สตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นรายจ่ายระยะสั้นนะคะ จะเป็น เป็นจะเป็นแบบรายเดือนค่ะ จะเป็นแบบระยะสั้นแบบรายเดือนนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นดังนี้ค่ะ คือค่าน้ำนะคะอยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ ค่าไฟ หนึ่งพัน บาทค่ะ ค่าหอพักเอ่อ สี่พัน บาทค่ะ ค่าอินเทอร์เน็ต สี่ร้อย บาทค่ะ ค่าน้ำมันรถ สองพัน บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนตัว แปดร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีเงินเก็บนะคะ อันนี้จะเป็นเก็บก่อนจ่ายนะคะ อยู่ที่ สามพัน บาทค่ะ ซึ่งเราจะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินเดือนที่ได้นะคะ ก็คือ สามพัน บาทค่ะ และค่าใช้จ่ายรายปีเฉลี่ยต่อเดือนค่ะ ซึ่งยอดจากยอดเมื่อกี้นะคะ ที่ได้นำเสนอไปนะคะ เป็นรายปีแล้วก็เอามาเฉลี่ยเป็นรายเดือนค่ะ ก็อยู่ที่อยู่ที่ สามพันแปดสิบสามจุดสามสาม บาทนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ยอดเป็น จ่ายรายเดือนที่รวมกันก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสามจุดสามสาม บาทค่ะ ซึ่งเราก็จะมาหาเป็นแบบค่าเฉลี่ยต่อวันอีกทีหนึ่งนะคะ โดยที่เราจะใช้เงินรวมค่าใช้จ่ายรายเดือนนะคะ หารด้วย สามสิบ ค่ะ ก็คือแบบ สามสิบ วันค่ะ ก็คือ สามสิบ วันมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เดือนค่ะ ซึ่งเราจะเอา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสามจุดสามสาม บาทเนี่ยค่ะ หารด้วย สามสิบ ค่ะ พอหารแล้วจะออกมาเหลือ สี่ร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง บาทค่ะ อันนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนเฉลี่ยต่อวันค่ะ ก็จะตกอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าบาทนี้นะคะ แล้วต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นค่าใช้จ่ายรายวันนะคะ ค่าใช้จ่ายรายวันก็จะ มีแค่ค่าอาหารที่ตกอยู่วันละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายรายวันก็เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งต่อมานะคะ โดยรวมแล้วจากแผนการใช้เงินข้างต้นนะคะ ที่แบบว่าตัวนิสิตเองนะคะได้แบบได้สรุปเขียนยอดยอดยอดมานะคะ ซึ่ง ยอดเงินเนี่ยที่ใช้ไปอยู่ที่สิริรวมแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสาม จุดสามสาม บาทต่อเดือนค่ะ อันนี้ยังเป็นยอดที่ไม่รวมกับรายวันนะคะ เมื่อแต่เมื่อรวมกับรายวันแล้วจะเหลืออยู่ที่ค่ะจะจะได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คูณด้วย สามสิบ วันนะคะ เป็น เจ็ดร้อย เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ ก็รวมเป็น สองหมื่นสองพันแปดสิบสามจุดสามสาม บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยอดทั้งหมดที่รวมจากรายเดือนแล้วก็รายวันรวมแล้วสิริรวมแล้วนะคะ ซึ่ง เงินเราก็จะเหลือโดยการจะเอายอดเงินเดือนเรา สามหมื่น บาทนะคะ ลบด้วย สองหมื่นสองพันแปดสิบสามจุดสามสาม บาทนะคะ ลบกันนะคะก็เหลืออยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด บาทค่ะ ซึ่ง อันนี้เป็นยอดที่ยังมีเหลือเก็บนะคะ ซึ่งสรุปได้ว่ามีการใช้จ่ายแบบว่ามีเหตุผลเลยค่ะ ไม่เกินตัว ซึ่งเป็นไปตามหลักการวางแผนการใช้เงินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ที่เน้นการใช้จ่ายอย่างพอประมาณ แล้วก็มีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันที่ดี เพราะว่าเด็กก็ได้มีเงินสำรองไว้กรณีฉุกเฉินด้วยค่ะ อันนี้เผื่อแบบเจ็บ เจ็บเป็นหรือว่ามีเหตุฉุกเฉินอะไรที่แบบว่าต้อง มีเงินมาจ่ายให้ทันสำรองก็แบบมีเงินเก็บฉุกเฉินนะคะ จะได้แบบมีพอประมาณอย่างเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักที่ ท่านได้สอนไว้นะคะ ซึ่งจากที่อาจารย์ แจ้งมาค่ะว่าจะว่าถ้าเกิดว่าตัวนิสิตเองเจอแบบว่ายอดเงินที่มันไม่เหมาะสมหรือว่าเกินกว่าเลยได้ได้ให้คิดใหม่ ซึ่งตัวนิสิตเองอันนี้คิดหลายรอบมากเลยค่ะอาจารย์ แต่ว่าอันนี้ได้ยอดที่โอเคมากๆแล้วตัดสิ่งของที่ฟุ่มเฟือยสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกไปเลยคิดว่าสิ่งนี้ก็คือแบบว่าเพียงพอต่อการในใช้ชีวิตประจำวันแล้วสิ่งพอตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ไม่มากไม่เกินแบบเดินทางแบบสายกลางพอดีตัวค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยอดที่ คงตัวแล้วค่ะ หลังจากที่ปรับปรุงแล้วนะคะ อาจารย์นี่ค่ะ ก็คือมีเงินเก็บด้วยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบหกจุดหกเจ็ด บาทนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวดิฉันอขอจบการนำเสนอกิจกรรมที่สองเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ